สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดที่คุณจะได้พบกับข้อมูลครบถ้วน ทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของรถรุ่นใหม่ๆก่อนเริ่มต้นอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่อัปเดตตลอดเวลา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโอโมด้ากับ สองพันยี่สิบหก โอโมด้า C ห้า EV ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่โดดเด่นเรียกได้ว่าเป็นรถ อี วี ที่หลายคนกำลังจับตามองในปี สองพันยี่สิบหก ดีไซน์ภายนอกของ โอโมด้า C ห้า EV สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความคมชัดและสวยงามกระจังหน้าปิดทึบตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหรา ขนาดตัวรถถูกออกแบบให้มีสัดส่วนสมดุลทั้งความกว้างและความสูง เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วน ในด้านเทคโนโลยี โอโมด้า C ห้า EV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย สมรรถนะการขับเคลื่อนถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ตอบสนองทันใจเมื่อกดคันเร่ง อัตราเร่งดีและให้ความนุ่มนวลแบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง คาดว่าจะทำได้มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการใช้งานจริง รองรับการชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลา สามารถชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง อีกหนึ่งไฮไลท์คือการออกแบบให้มีโหมดการขับขี่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ตหรือโหมดมาตรฐานเพื่อให้ผู้ขับเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ ช่วงล่างถูกปรับจูนให้เกาะถนนดี ขับขี่มั่นใจทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง เสถียรภาพการทรงตัวเยี่ยมแม้เข้าโค้งแรงๆ ด้านความปลอดภัย โอโมด้า C ห้า EV สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานสากล ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบกระจายแรงเบรกถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน เพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจทุกการเดินทาง สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่รวมทั้งความล้ำสมัย สมรรถนะที่ดีความปลอดภัยและความสะดวกสบาย โอโมด้า C ห้า EV สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีครบครันและระยะทางการวิ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง นี่คือรีวิวสรุปของ สองพันยี่สิบหก โอโมด้า C ห้า EV จาก AutoCraze Garage หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า